สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Notebook IT มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่ในคลิปนี้ผมอยากจะมาแนะนำนะครับ ชวนพูดชวนคุยกับอีกหนึ่ง Gaming Notebook รุ่นใหม่ล่าสุดเลยจากทาง Lenovo ในราคาคุ้มค่าน่าซื้ออย่าง Lenovo LOQ 15 สเปคเป็น AMD Ryzen 7 250 การ์ดจอเป็น RTX 5050 นะครับ ใหม่ทั้งตัว CPU แล้วก็ตัว GPU แน่นอนว่าแรงลื่นนะครับ จอเป็น Full HD 15.6 นิ้ว Panel เป็น IPS เกรดสูง sRGB 100% มี refresh rate อยู่ที่ 144 Hz กับราคา 34,990 บาทนะครับ เรียกว่าใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊กเพื่อการทำงาน เล่นเกมนะครับ แล้วก็ทำงานก็ได้ เล่นเกมก็ดี เครื่องนี้คือครบจบเลยในงบเท่านี้นะ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันได้เลย ผมเองเนี่ยได้ทำบทความเอาไว้แล้วล่ะนะครับ จะได้เป็นสคริปต์ด้วยนะ ผมก็จะขอเล่าตามนี้แหละ แล้วก็ตัวเรื่องของสเปคตามนี้ด้วยนะครับ ผมลองเช็คกับเว็บ Lenovo Official มาแล้ว ตอนนี้เนี่ยในไทยนะครับ จะมีเพียงสเปคเดียวเลยนะ รหัสนี้ part นี้นะ เอาหน้านี้ละกันละเอียดดีนะครับ ครบเลย ย้ายก่อนนะครับ CPU นะครับ เป็น Ryzen 7 250 ก็เป็นรุ่นที่ refresh มาใหม่กันแล้วกันเนาะทำงานแบบ 8 core 16 thread นะครับ แล้วก็มี NPU ด้วย รองรับการทำงานด้าน AI นะครับ อย่างตัว Ryzen AI up to 16 TOPS นะครับ Tera Operating per Second นะครับ ก็มีความแรงประมาณหนึ่งก็แล้วกัน อาจจะไม่ถึงกับเป็นแบบ AI PC Next Gen แต่ก็ถือว่าเป็น AI Power Gaming PC การ์ดจอนะครับ เป็น RTX 50 ตัวเริ่มต้น แต่ก็ทรงพลังนะครับ จากการที่เป็นรุ่นใหม่ สเปคใหม่ของจริงเลยนะครับ สถาปัตยกรรมแบบใหม่นะครับ เป็นเรียกว่า แรมการ์ดจอ 8 กิก G DDR7 เฮ้ย เหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ เหมือน 5060 เหมือน 5070 เลย ดีนะ ผมชอบเลย เรียกว่าไม่กักแล้ว เอ้ย เรียกว่าเขาใส่ให้มาเต็มแล้วนะครับ มี TGP นะครับ 100 วัตต์ จากที่ผมได้ลองทดสอบมาหลายเครื่องเนาะ ที่เป็น 5050 เนี่ย มันก็คือ 4060 ที่ร้อนน้อย กินแบตน้อย นะ แล้วก็รองรับเกมใหม่ได้ดีกว่าด้วยนะครับ RAM นะครับ Memory เนี่ยก็จะเป็นขนาด 16 GB 1 ตัวด้วยกัน ซึ่งมีอยู่ 2 สล็อต เราเองก็สามารถอัปเกรดขึ้นได้เลยนะครับ จาก 16 เป็น 32 ได้ ก็เป็น DDR5 bus 5600 MHz นะครับ SSD นะครับ ความจุ 512 GB เป็น storage หลักของเขา ซึ่งเราเองเนี่ยก็สามารถซื้อ SSD M.2 อีกตัวหนึ่งมาใส่ได้เลยนะ ถือว่าดีมาก ๆ เลยนะครับ ที่ผมชอบเลยนะ เว็บแคม 5 ล้านพิกเซล เป็นโน้ตบุ๊ก gaming คุ้มค่าที่ให้เว็บแคมมาโคตรเยอะ โน้ตบุ๊ก gaming บางรุ่นที่ราคาสูงเนี่ยยังให้มาแค่แบบ HD เท่านั้นเองเนาะอันนี้ถือว่าเจ๋งเผื่อวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ บอกพ่อแม่ว่าเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้เนาะ ลำโพงเป็น2 2 ตัวนี่ปกติสเตอริโอนะครับ แบตเตอรี่10 วัตต์อาวนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ 170 วัตต์ อันนี้ก็ถือว่า เป็น ขนาดแบตที่ไม่เล็กไม่ใหญ่กันละกัน อะแดปเตอร์ก็ประมาณนี้ก็คือจ่ายไฟได้ประมาณหนึ่ง มีเรื่องของตัวชิป AI ด้วยนะครับ LA1 อันนี้เป็นฮาร์ดแวร์นะ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ Lenovo LOQ Lenovo Legion เท่านั้นที่มีฟีเจอร์นี้นะครับ หน้าจอผมชอบเลยนะครับ แม้ว่ามันจะเป็น ratio แบบเดิมก็คือ 16:9 แต่ก็ถือว่า ดีนะครับ เพราะว่าได้เป็น sRGB 100%นะครับ ดีเลย 144 Hz คีย์บอร์ด 24 โซน เฮ้ย โน้ตบุ๊กกลุ่มราคานี้ คีย์บอร์ด 24 โซน RGB เนี่ย ถือว่าเล่นใหญ่นะ สีสัน Lunar Grey นะครับ สวยงามนะครับ น้ำหนัก 2.4 กิโลกรัม ความบางที่ 21.9 ถึง 23.9 มิลลิเมตร ถือว่า สำหรับผมนะอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างบางแล้วกัน การเชื่อมต่อไร้สาย Wi-Fi 6 AX Bluetooth 5.3 นะครับ การเชื่อมต่อพอร์ตปกติเนี่ยก็เป็น USB Type A 3 ช่อง Type C 1 ช่อง ก็เป็นแบบ Full Function นะครับ ต่อจอแยกได้ โอนข้อมูลได้ ชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องได้ มี HDMI นะครับ มีช่องต่อไฟและไมค์ปกติ แล้วก็มีพอร์ต LAN Ethernet นะครับ แล้วก็ช่องต่ออะแดปเตอร์ ประกัน 2 ปี Premium Care ก็คือ On Site Service นะครับ ซ่อมฟรีถึงบ้านด้วย โดยรวมก็ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ ฟีเจอร์สเปคของเขาหลักๆแล้วกัน <coughs> ตอนนี้หลายๆร้านเนี่ยก็เริ่มมีขายแล้วแหละ ผมพามาดูที่ JIB นะครับ ก็ ยังเป็นรูปแบบ Official อยู่ รูป จากทาง Lenovo อยู่ ปกติแล้วเนี่ย JIB เองจะถ่ายรูปเครื่องจริงนะ เข้าใจว่างานด่วนนะครับ แอดสเปคไว้ก่อนดีกว่า คราวนี้ ราคา ผู้ขนาดนี้แล้วนะครับ ราคา 34,990 โอ้วิเคราะห์กันแล้ว ราคาแบบ 3 กลางๆนะครับ ไม่รวมพวกส่วนลดต่างๆนะ แจ่มเลย ดีเลยนะครับ ราคาดีมากๆเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก ที่น่าใช้งานนะ แม้ว่าบางแบรนด์อาจจะหนีไปแบบ <tsk> หนีไปใช้จอ 16 นิ้วไปแล้วนะครับ แต่ก็ 15.6 นิ้วเนี่ยสำหรับผมบางคนก็ยังชอบอยู่เลยนะ แค่นั้นเอง <coughs> คราวนี้ดีไซน์ หน้าไหนวะนี่ผมเปิดไว้แล้ว ให้ดูวิดีโอก่อนสั้นๆนะครับ สั้นจริง ก็ถือว่าเป็น ดีไซน์ยังคงรูปแบบเดิมอยู่นะ ก็คือเรื่องของ ภาษาการดีไซน์นะครับ ภาษาการออกแบบก็ยังสวยอยู่ มีความเป็นแบบ Legion 3 นะครับ เป็นเรื่องของระบบความร้อนแบบใหม่นะ มีการเรียกว่า เอาพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยบางส่วนเนี่ยไว้ข้างหลัง ส่วนด้านซ้ายนี่คือไม่มีเลยให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขออนุญาต มีโลโก้ล็อกอยู่นะครับ ทั้งฝาหลังแล้วก็ตรงใต้หน้าจอด้วย จะเห็นว่าพอร์ตไอช่องความร้อนเนี่ยด้านข้างไม่มีเลยนะ เป็นเรื่องของ รูปแบบใหม่ของเขาแหละ ซึ่งดีนะผมชอบ อย่างตัวที่เป็น Legion ก็ใช้อันนี้เหมือนกัน ปุ่ม power ก็มีสถานะการทำงานอยู่นะครับ ว่าใช้งานโหมดอะไรอยู่ แล้วก็น่าจะใช้ตัว ซอฟต์แวร์ Legion Space แหละในการควบคุมปรับโหมด ปรับตั้งค่านะครับ เวลาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของ Gaming Gear Lenovo สวยงามเลยเนาะ <coughs> โอเคเอามาดูตัวภาพนิ่งกันดีกว่านะครับ Lunar Grey นะครับ ตัวเครื่องฝาหลังแล้วก็ภายบริเวณPalm Rest นะครับ สีเงินเงินแล้วกันวัสดุเป็นพลาสติกนะ แต่ก็เป็นเกรดดี ขอบหน้าจอเป็นสีดำนะครับ มีความตัดกัน มีความ two-tone เห็นไหม จะมีความเหลี่ยมความสันน่ะ ผมชอบนะ จริงๆ โอเคเลยอะ คีย์บอร์ดก็เป็นสไตล์ Lenovo ที่กดได้ดีอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ AccuType ของเขาใช้ทุกๆโน้ตบุ๊กทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น ซีรีส์ไหนก็ตามที แต่ว่า feeling ในการกดเนี่ยอาจจะต่างกันออกไป อย่างThinkPad ก็แบบนึงYoga แบบนึงนะครับ แล้วก็ ROG อีกแบบนึง แล้วก็จะไปที่ทางตัว Legion ดูเป็น gaming มากกว่า ฝาด้านล่างเป็นรังผึ้งนะครับ สวยงาม เจาะรูไว้ได้ใหญ่อยู่นะ มุม top นะครับ สวยเลยเห็นไหมมุมนี้นะ ปุ่มทิศทางใหญ่ ปุ่มตัวเลขใหญ่ ปุ่ม power ไฟเปลี่ยนสีได้ตามสถานะการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ลำโพงซ้ายและขวาอยู่ด้านล่าง เนี่ยด้านซ้ายไม่มีพอร์ตเลย แบนเนอร์บังอยู่เอาลงก่อนนะครับ ด้านขวาจะมีพอร์ตอยู่ประมาณหนึ่งนะ พวกพอร์ต USB Type C e-shutter เลื่อนปิดเปิดเว็บแคมนะครับ แล้วก็ Type A 1 ช่อง ด้านหลังเนี่ยจะมีกองอยู่เยอะหน่อยนะ พวก HDMI พอร์ต LAN อะไรอย่างนี้ด้วย พอร์ตอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ ส่วนตัวถือว่าเป็นอีกโน้ตบุ๊กแล้วกันที่ผมรอ รีวิวอยู่นะครับ ทั้งจากการที่เป็น AMD Ryzen นะครับ เป็นการ์ดจอ RTX 50 ตัวใหม่ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่น่าจะหลายคนเนี่ยสนใจเลย อนาคตไม่แน่อาจจะมีสเปคที่มันหลากหลายกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นการ์ดจอ 5060 หรือเปล่า แล้วก็อาจจะมีจอสูงสุดถึงแบบ Quad HD หรือไม่นะครับ ในราคาเท่าไหร่เนี่ย ต้องรอลุ้นกัน แต่ผมดูแล้ว Lenovo เนี่ยทำราคาได้ดีเสมอเลยเนาะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าใครเป็นแฟน Lenovo แล้วก็ต้องการซื้อโน้ตบุ๊กเล่นเกมนะครับ Lenovo LOQ รุ่นใหม่ประจำปี 2025 ก็ถือว่าน่าซื้อนะครับ แล้วก็ถ้านับเป็น Gen เนี่ยคือ Gen 10 แล้วนะครับ Lenovo LOQ Gen 10 เรียกว่ามีการต่อยอดพัฒนามาจากตัว IdeaPad Gaming 3 นะถ้าใครอยู่มานานนะ อยู่มานานว่า อยู่ในวงการนี้มานานเนี่ย ก็จะจำได้ว่าเอ้ย มันไม่ใช่อยู่ดีปิ้งมาเป็น LOQ ตัวนี้ เขาพัฒนาต่อยอดมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ แยก line up เลย เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Legion ถ้าใครงบถึง Legion ซื้อ Legion ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าใครคิดว่างบเน้นคุ้มค่าแล้วกัน อยากจะลงทุนในส่วนเนี้ยไม่ใช่ไม่มีตังค์นะ บอกก่อน มีตังค์แต่อยากจะซื้อโน้ตบุ๊ก gaming ประมาณเนี้ย เล่นเกมแบบออนไลน์เป็นหลัก อาจจะมี Triple A บ้างนะครับ ก็ได้เลย โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆ กันด้วยในอนาคตอันใกล้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ